ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสมุดวาดรูปตุ๊กตา Top Model โดยเราจะทดลองวาดรูปเจ้าหญิงอันนาจาก Frozen กันค่ะ เรามีตุ๊กตาเจ้าหญิงอันนาของเล่นจากดิสนีย์ที่เราจะใช้เป็นแบบในการวาดรูปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะวาดภาพในสมุดกันเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพในสมุด Top Model ที่เขามีแบบคร่าวๆมาให้เรานะคะ เราก็จะเริ่มวาดกันเลยค่ะ ตอนนี้เจ้าหญิงอันนาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเราลองทาบแบบดูนะคะ เราก็พยายามวาดให้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ แต่ว่าเราดัดแปลงผมให้เป็นผมเปีย แตกต่างจากของจริงเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นไอเดียในการวาดภาพตุ๊กตาที่เพื่อนๆสามารถฝึกวาดภาพแล้วก็ฝึกระบายสีได้ค่ะเราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ